สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ วันที่1นี้นะคะ จะมีโชคมีลาภหรือเปล่าคนวันอาทิตย์ 1ถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้นะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบดีมากคนวันอาทิตย์นะคะณด้านของการงานนะคะ แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ ได้ดีนะคะ หรือบางคนนะคะกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่อยู่ด้วยนะคะ อยากเริ่มงานใหม่อยากต่อยอดธุรกิจ หรือมีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่าง บางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะ ส่วนใครที่คิดอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ สามารถทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ งานออนไลน์ค่อนข้างเด่นนะคะงานทางด้านโซเชียลค่อนข้างโดดเด่นขายดิบขายดีนะคะ จะมีลูกค้าสั่งออเดอร์อยู่ตลอดนะคะนะใครที่คิดอยากจะเริ่มนะคะ ใครที่คิดอยากจะค้าจะขายนะคะ ก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะเราเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะนะช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารออนไลน์นะคะนะก็ไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ การเริ่มงานใหม่ๆ รวมทั้งมีดวงเดินทางด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนถึงขั้นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แต่บางคนอาจจะเป็นประเทศใกล้ๆ หรือเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ9ถ้วยนะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ พักผ่อนน้อยหลับไม่สนิทนะคะนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าไปคิดในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะเขาเรียกว่าคิดมากคิดเยอะนะคะนะเหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นเราก็คิดมากไปก่อนแล้วได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครอง มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ บางคนฝากท้องฝากครรภ์เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์ หรือว่าทางโซเชียลเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายบางคนแถมลูกติดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ตัวเลขจะได้จาก sixth sense ของตัวเองนะคะ ชอบเลขอะไรนะคะ ก็สามารถเอามา เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ หรือบางคนอาจจะฝันนะคะ ฝันแม่นด้วยนะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข1109นะคะ1109นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ4ไม้เท้า เจ้าชายเหรียญ3เหรียญ เดวิล คนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะขยันเป็นที่สุดนะคะเรียกว่าการงานยังมีความมั่นคงหรือว่าใครอยากได้งานใครอยากรองานนะคะนะการรอคอยนะคะกับคำตอบในบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารบางคนเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาด้วยนะคะด้านของธุรกิจด้านของการงานนะคะวันนี้ช่วงนี้นะคะก็จะมีลูกค้าประจำเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆนะคะธุรกิจของเราไม่เงียบเหงาซบเซาเสียทีเดียวนะคะเรียกว่าคำพูดของคนวันจันทร์มีเสน่ห์นะคะนะเงินจะได้จากคำพูดของเรา take care ลูกค้าดีๆบริการลูกค้าดีๆนะคะลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะนะช่วงนี้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาแต่ต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะนะพวกเจ้าชายเหรียญเขาเรียกว่าเงินที่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ Devil นะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรได้ด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์หรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับหวยหุ้นการพนันนะคะนะการเงินเราก็ต้องรอบคอบนะคะมักจะหมดไปกับกิเลสด้วยนะคะนะกิเลสก็คือบางคนก็เล่นการพนันปั่นสล็อตก็ได้นะคะน้องๆหนูๆนะคะต้องรอบคอบรวมทั้งคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะต้องระวังอาจจะมีคนเข้ามาหลอกมาลวงด้วยเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะจะมาในรูปแบบออนไลน์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ช่วงนี้ต้องระวังเลยนะคะคนวันจันทร์นะคะนะอาจจะมาในรูปแบบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ออนไลน์เราก็ต้องไม่ประมาทนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะช่วงนี้มีบุตรหลานบริวารมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจบางคนมีโอกาสเจอกันในสถานที่อาโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะแต่เราก็ต้องดูอย่างที่บอกนะคะอาจจะเข้ามาหลอกมาลวงนะคะมีเจ้าของแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดได้ด้วยมีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวแบบ เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ ชั่วข้ามคืนนะคะนะแล้วก็แยกทางกันไปนะคะนะเราก็ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบดริ้งชอบดื่มนะคะนะอาการมึนเมานะคะก็ต้องระวังส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ คนวันจันทร์นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้จากบุตรหลานบริวารนะคะถามบุตรหลานบริวารนะคะชอบเลขอะไรเอามาเสี่ยงโชคได้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4 0 3 5นะคะ4035คนวันอังคาร คนวันอังคาร1ดาบ นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะมุ่งมั่นนะคะเขาเรียกว่าคนวันอังคารช่วงนี้นะคะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จแต่ทุกอย่างนะคะจะสำเร็จได้นะคะก็ต้องลงมือทำเท่านั้นนะคะนะมัวแต่คิดมันก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะทำความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะหรือบางคนนะคะคิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จได้นะคะนะการทำวีซ่านะคะการเดินทางนะคะนะก็มีโอกาส ได้รับข่าวดีนะคะ Strength นะคะ Strength หนึ่งดาบถึกอึดอดทนมุ่งมั่นนะคะนะเขาเรียกว่าการงานรับผิดชอบดีมากนะคะคนวันอังคารรับผิดชอบเรื่องการงานเป็นที่สุดเลยนะคะวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาอาจจะมีงานเขาเรียกว่าเคสที่ทำให้เราต้องรับผิดชอบแต่ทุกอย่างคุณเคลียร์ได้นะคะเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ The World นะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะช่วงนี้ถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเราการงานออนไลน์โซเชียลโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะคะนะก็ใครที่ค้าขายออนไลน์โซเชียลช่วงนี้นะคะพยายาม present ตัวเองหน่อยนะคะก็จะยิ่งขายดิบขายดีนะคะ9เหรียญการเงินดีมากค่ะใครที่รอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่บางคนมีโอกาสได้รับเงินนะคะเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตผู้หญิงผิวขาวนำความสำเร็จมาให้การค้าการขายนะคะ มียอดเงินเข้ามานะคะวันนี้นะคะเรียกว่าผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาก็ต้อง take care ดูแลเลยนะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้รับข่าวดีนะคะความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะคุณผู้หญิงอาจจะมีบ้างแข็งๆคมๆคนรักนะคะก็เราก็ต้องลดความแข็งลงมาก็หวานๆกับคนรักหน่อยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์หรือว่าทางโซเชียลนะคะแต่สำหรับบางคนนะคะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะจะเรียกว่าอยู่คนเดียวได้จะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะวันนี้นะคะ เลข โรมันนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1819นะคะ1819นะคะ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธราชินีเหรียญนะคะ วันนี้การเงินจะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินดีค่ะ ใครรอคอยการเงินอยู่นะคะ บางคนได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะคะ หรือเรียกว่าการค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะหนึ่งไม้เท้านะคะ การงานขยันเป็นที่สุดนะคะ หรือว่ามีโอกาสเริ่มงานนะคะ มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ การสมัครการสอบการแข่งขันการรอคอยในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะนะราชินีไม้เท้าการงานเรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ บางคนทำงานทั้ง 7 วันโอ้ย The Sun ดวงดี คนวันพุธนะคะ The Sun ราชินีเหรียญเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะมีโชคมีลาภนะคะนะก็เรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะนะบางคนอาจจะมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่ของการงานนะคะ เลื่อนเก้าอี้นะคะ ได้ก็เรียกว่าดีกว่าเดิมนะคะ หรือใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานที่ มีชื่อเสียงหรือมีความมั่นคงนะคะก็เรียกว่า ทุกอย่างนะคะจะเข้ามาสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ คนวันพุธนะคะ การค้าการขายนะคะแลกเปลี่ยนนะคะ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักพบคนที่ถูกอกถูกใจ บางคนเจอกันในสายงานได้นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ให้มองว่าใครที่เข้ามาช่วยเหลือเราอยู่บ่อยๆ ก็ให้สังเกตดูนะคะ <coughs> การเงินช่วงนี้คุณผู้หญิงบางคนมักจะหมดไปกับศัลยกรรมนะคะ เสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข0109นะคะ0109 <coughs> ขอโทษค่ะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัส8ถ้วย คนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะนะก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ มีดวงเดินทางด้วย บางคนทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ใครที่ออกเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะคะ เราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังพวกความดัน พวกไมเกรน อาการมึนๆนะคะนะ มีอาการอะไรก็ขอให้เราจอดรถก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยออกเดินทางนะคะนะเขาเรียกว่าการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานที่เข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะงานเยอะนะคะ งานเยอะงานมากนะคะ การงานที่แข่งขันสูงด้วยนะคะ ราชาไม้เท้านะคะ ราชินีดาบมุ่งมั่นนะคะ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำให้สำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนที่รับผิดชอบการงานเป็นที่สุดนะคะนะรวมทั้งรับผิดชอบสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือเกี่ยวกับ ความรับผิดชอบคนในครอบครัวนะคะอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะแต่ทุกอย่างคนวันพฤหัสนะคะแกร่งนะคะผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะรับผิดชอบเรื่องต่างๆทำได้ดีมากนะคะบางคนทำงานทั้ง7วันนะคะวันนี้นะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะอาจจะมีบ้างเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะความคิดเห็นที่สวนทางกันโดนขัดแข้งขัดขาได้นะคะหรือนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะวันนี้เราก็ต้องเรียกว่าอาจจะโดนเพ่งเล็งบ้างนะคะนะมีโอกาสโดน อย่างคนที่ทำงานรวมทีมรวมกลุ่มนะคะเพื่อนร่วมงานก็ต้องระวังมีโอกาสเถียงกันไปเถียงกันมานะคะหรือกับลูกค้าก็ต้องระวังกับคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะนะเราก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะวันนี้นะคะการงานเขาเรียกว่า ความคิดเห็นการแข่งขันนะคะนะมันไม่ตรงกันนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่หรืออยู่ บ้านเดียวกันก็ได้แต่ทำงานเข้ากะที่ไม่ตรงกันนะคะนะก็ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ บางคนยังเศร้าๆอยู่กับอดีตนะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงโชคนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะเป็นเลข8500นะคะ8500คนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์จะตริ คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะทำเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างต่อทะเบียนต่อบัตรประชาชนนะคะ The Star นะคะ มีดวงเดินทางนะคะช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะมีดวงเดินทางไปพักผ่อนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะนะเกี่ยวข้องกับบางคนก็ สถานที่ใกล้ติดทะเลนะคะรีสอร์ทนะคะที่ที่เป็นธรรมชาติได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Hermit นะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหรือว่าช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญการช่วยเหลือสังคมนะคะนะช่วยเหลือเขาเรียกว่าการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานมีโอกาสไปวัดทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะสุขภาพนะคะของคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังระบบช่องท้องพวกแป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลด้วยนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะนะคุณผู้หญิงก็มักจะเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมช่วงนี้นะคะมีโอกาสโดนมีดหมอเสริมเติมแต่งศัลยกรรมความสวยความงามได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการงานนะคะงานทางด้านประเภทรีสอร์ทช่วงนี้นะคะบ้านเช่านะคะที่พักที่อาศัยหรือบางคนก็เรียกว่า เกี่ยวข้องกับ งานทางด้านเกี่ยวข้องกับมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะพวกแพทย์พวกหมอพวกพยาบาลงานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะของคนที่มีคู่ครองคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่พ่อไม้แม่ไม้นะคะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1729นะคะ1729คนวันเสาร์ คนวันเสาร์ The Magician คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะเขาเรียกว่า ใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะนะกำลังคิดอยากจะริเริ่มงานใหม่ๆบางคนคิดอยากจะลงทุนนะคะนะเกี่ยวกับธุรกิจเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่า1อย่างบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์สามารถทำได้นะคะงานออนไลน์โซเชียลช่วงนี้ขายดิบขายดีนะคะลงมือทำได้นะคะนะก็เขาเรียกว่ามีดวงลงทุนนะคะหรือบางคนนะคะ มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะกล้าได้กล้าเสียหนึ่งดาบมุ่งมั่นนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจฉันต้องทำได้ฉันต้องทำสำเร็จแต่ทุกอย่างจะประสบผลสำเร็จนะคะนะถ้ามองโดยรวมนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์สมองดีแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีนะคะนะก็เรียกว่ายิ่งเป็นใครที่ เป็นนักพูดนักวิชาการนัก present นะคะนะการงานนะคะแก้ไขสิ่งต่างๆทำได้ดีนะคะ5ดาบนะคะอาจจะมีบ้างนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่า คนที่ความคิดที่ ขัดแย้งอาจจะมีได้นะคะแต่ตัวเรานะคะต้องตัดสินใจเองนะคะเราจะไม่ฟังคนอื่นเพราะคนวันเสาร์นะคะจะเป็นคนที่ ชอบคิดเองตัดสินใจเองนะคะแต่คุณทำได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะการเงินวันนี้นะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะการเงินไม่ขาดมือส่วนใครที่คิดอยากเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะนะไปได้ทำได้แต่เราต้องตัดสินใจที่จะต้องลงมือทำนะคะนะถ้าเราไม่คิดเราไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จนะคะพวกหนึ่งดาบนะคะต้องลงมือทำเท่านั้นนะคะแล้วความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะบางคนแค่คิดแต่ไม่ริเริ่มไม่ลงมือมันก็ไปไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคอง คนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลมาจากแดนไกลนะคะ เป็นพ่อบุญทุ่มเป็นแม่บุญทุ่มนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข1015นะคะ1015 นี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ